รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกัน Laser Channel อีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราอยู่กันกับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ โดยตัวเกมจะเป็นแนว RPG ที่จะให้เพื่อนๆผจญภัยไปพร้อมๆกับสาวๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในโลกของอนิเมะนะ แล้วก็ยังมี dialogue เนื้อเรื่องหรือการ์ตูนย่อมๆให้เพื่อนๆได้อ่านภายในตัวเกมกันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบการเสพเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยอย่าพลาดเกมนี้นะครับมันมีอะไรให้เพื่อนๆได้ค้นหาอีกเยอะแยะแน่นอนครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆภายในเกมกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม พอเพื่อล็อกอินเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา UI ของตัวเกมทั้งหมดนะครับ ส่วนรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวผมมาแนะนำเพื่อนๆอีกที ว่าตัวเกมมีระบบอะไรให้เราเล่นบ้าง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay ภายในก่อนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ quest ตัวนี้นะครับ แล้วเลือก quest หลักตัวนี้นะ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีด่านให้เพื่อนตะลุยเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ผมเปิดมาที่ 4 ขีดกว่าๆแล้วนะ ก็พอเรากดเลือกไปนะครับ ตัวเกมก็จะมีการให้เราสะสมดาวนะครับ พอเราสะสมดาวครบเราก็จะได้รับไอเทมต่างๆ ด้านล่างนี้นะ อันนี้ผมได้รับครบไปหมดแล้วนะ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น gem ที่เราเอาไว้สุ่มกาชาปองนั่นเองนะ อันนี้จะเป็นไอเทมที่จะรับได้แล้วก็ monster ที่เราจะเจอนะครับ โดยที่ตัวเกมนะครับ ถ้าเราสะสมดาวครบ 3 ดาวแล้ว เราสามารถกดข้ามได้โดยการใช้ตั๋วนะ โดยเราสามารถเลือกจำนวนครั้งที่เราจะใช้ได้แล้วก็กดไปนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ1ครั้งแล้วก็กดใช้ 1 ใบแบบนี้ ตัวเกมก็จะมีการบอกนะครับว่าใช้ไปกี่ stamina นะ ประมาณนี้แล้วก็จะได้รับไอเทมแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าใครยังเล่นไม่ผ่าน 3 ดาวนะ เราก็ต้องกดลองเล่นแบบนี้นะครับ กดท้าทายไปแล้วตัวเกมจะให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ตัวละครที่จะเอาไปผจญภัยนั่นเองนะ อันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะ CP ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ โดยแต่ละด่านจะไม่มีบอกนะครับว่าค่า CP จะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะผ่านนะครับ ภายในตัวเกมจะไม่มีบอกนะ อันนี้จะเป็นค่า CP ของตัวละครที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับให้เราสังเกตดูด้านบนตัวนี้นะครับ ตัวเกมจะมีตำแหน่งด้านหน้าด้านกลางแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะ อยู่กลางก็จะอยู่กลางแบบนี้ อยู่หลังก็จะแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับสัญลักษณ์นะครับ ไม่มีระบบแพ้ธาตุนะครับ ภายในเกมนี้ เสร็จแล้วเราก็กด Battle ไปเลย พอเข้ามานะครับ ตัวเกมอันนี้ก็จะเป็นการผจญภัยแบบนี้นะ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือรอให้เกจ mana โหลดเต็มเราก็จะกดใช้ skill แบบนี้ไปนะครับ ถึงเราไม่กดนะครับ ตัวเกมก็จะตีให้เราไปแบบนี้นะ เห็นไหมมันจะขึ้นกรอบแบบนี้ แล้วเราก็ยังสามารถเร่ง speed ได้ด้วย แล้วก็กด auto ได้นะครับ นี้เราก็ปล่อยตีไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปกดใช้ใน wave ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นค่าเงินนะครับที่เราได้นะ อันเนี้ยหินเขียวๆอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะครับ อันนี้เรากดไปก็จะเป็นแบบนี้ จะมี cutscene แบบนี้ขึ้นมา
覚悟はいいですわね。
デッドリーパニッシュ。
แบบนี้
この命。
ตายไปแล้ว1ตัวนะครับ
恐怖を外さないで、ヤロハートブレイク。
โอ้โห
すごいです。安らかに眠れ。ファントムテラー。やるじゃない。お姉ちゃんの本気だよ。セイクリッドパニッシュ。
เพื่อนๆสามารถปิด cutscene นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะสำหรับใครที่อยากจะต้องการฟาร์มแบบว่าไม่ต้องมี cutscene มาเกะกะแบบนี้นะครับ
壊していいのね。葬ってあげる。ブラッディローズ。来てる来てる。いけいけだ。
ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบ gameplay เดี๋ยวผมขอเร่ง speed ไปเลยแล้วกันนะ
きっとよく効くわ。恐怖を刻みます。超やれるよ。それ。外さないで、ヤロ。
ก็จะจบด่านประมาณนี้นะครับ
退屈しのぎにはなったわね。
โดยเราก็จะ ได้รับ EXP ต่างๆนะ แล้วก็ได้รับไอเทมนะครับ และในด่านผจญภัยยังมีระบบ Hard ด้วยนะครับ โดยที่ตัวเกมจะมีการแบ่งเป็น normal กับ Hard แบบนี้นะ พอเราเปิด Hard ได้เราก็จะสามารถลงด่านที่เป็นระดับ Hard แบบนี้ได้นะครับ เราก็เลือกก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือให้เราสะสมดาวแล้วก็ได้รับไอเทมด้านล่างนี้ แล้วก็จะมีไอเทมที่เราจะได้จากการลงด่านนี้นะครับ ก็คือเราจะได้ชิ้นส่วนนะครับ ตัวละครจากตรงนี้ด้วยนะครับ โดยไอ้เจ้าชิ้นส่วนนี้เราจะต้องใช้ในการอัปเกรดดาวให้กับตัวละครนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก monster ที่เราจะเจอในด่านนี้นะครับ เราก็สามารถข้ามได้เหมือนกันนะครับ ใน ระบบ hard นี้นะ เราก็เลือกจำนวนแล้วเรากดข้ามได้นะครับ โดยที่เราจะต้องใช้ตั๋วตัวนี้นะ
実験大成功ね。
โดยที่ในแต่ละตัวละครนะครับ
ええ、
มันจะมีค่าความสนิทนะ
素晴らしい成果ですわ。
นี่ค่าความสนิทอยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยที่ถ้าค่าความสนิทนั้นเราเต็มนะครับ ตัวละครของเราในแต่ละตัวมันจะมีเนื้อเรื่องของมันนะครับ มันก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านไปเรื่อยๆนะครับ โดยแต่ละตัวละครมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้จะเป็นค่าความสนิท ต่อไปเรามาดูระบบฟังก์ชันการพัฒนาตัวละครกันดีกว่านะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่ตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะต้องการพัฒนานะครับ โดยระบบนี้นะก็จะเป็นการสวมใส่ไอเทมนั่นเองนะครับ เรามีไอเทมชิ้นไหนแล้วมันจะเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ เราก็สามารถกดสวมใส่ได้เลยนะ ส่วนไอเทมไหนที่เราไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะ หรือว่าด่านไหนที่ยังไม่เปิดนะครับ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ เราก็จะไม่สามารถหาไอเทมชิ้นนี้ได้นะ ส่วนไอเทมชิ้นไหนที่เราเปิดด่านไปแล้วเราสามารถลงด่านนั้นได้แล้วก็ไปค้นหาได้มันจะเขียนว่าค้นหาแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วกดค้นหาอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับแบบนี้นะ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ ในด่านนี้มันบอกว่าในด่าน 4-10 จะได้ไอเทมชิ้นนี้เราก็สามารถกดไปแบบนี้แล้วเราก็ลงไปนะครับ ใครที่ได้3ดาวแล้วแล้วก็ใช้บัตรเอาข้ามเอานะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้เป็นการหาอุปกรณ์นะครับ พอเราหาสวมใส่ครบแล้ว เราก็กดสวมใส่ตัวนี้นะครับ ตัวละครเราก็จะมี rank นะครับ ก็จะเป็นขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ขั้น 5 ขั้น 6 ไป ถัดมานะครับ ก็จะมีการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเอง โดยที่มันจะมีน้ำยาแบบนี้ในการเพิ่มแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ หรือไม่เรากดปุ่มเดียวเลยก็ได้นะครับนี่กดปุ่มนี้นะกดตกลงแบบนี้นะมันก็จะเพิ่มให้เราทั้งหมดเลยเราไม่ต้องมานั่งเลือกแต่ละฟังก์ชันก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนนะถัดมานะครับระบบ skill ก็จะมีให้เรานะครับประมาณ4 skill ได้โดยแต่ละ skill นะครับจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ rank ของเรานะครับนี่ไอ้ rank ตัวนี้ด้านบนที่เขียนเนี่ย rank 1 rank 2 rank 3 rank 4เนี่ยนะครับปลดล็อกแล้วนะเราถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับโดยที่ไอ้เจ้า skill พวกนี้นะครับมันก็จะเป็น rank 1ใช้ได้ rank 2ใช้ได้แล้วก็ rank 4ใช้ได้นะครับถัดมาเลยก็จะกระโดดมาที่ rank 7เลยถึงจะใช้ skill พวกนี้ได้นะครับเห็นไหมแต่ละ skill มันก็จะแตกต่างกันไปแบบนี้นะครับแล้วก็ถัดมาฟังก์ชันการเพิ่มดาวให้ตัวละครนะครับโดยภายในเกมนี้ตัวละครสามารถอัพดาวได้ถึง5ดาวเลยนะโดยที่เราจะต้องใช้วัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะที่เราจะต้องไปลงด่าน hard นั่นเองนะครับหรือไม่ก็สุ่มกาชาปองแล้วได้ หินมาเราก็เอาไปแลกนะครับเราก็จะได้ชิ้นส่วนของตัวละครมาพอได้ครบแล้วเราก็กดอัปเกรดไปตัวละครเราก็จะเพิ่มดาวให้เรานะแล้วก็จะมีค่า CP ที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับและระบบอุปกรณ์เรายังสามารถอัปเกรดให้มันได้ด้วยนะครับโดยที่เราจะสามารถอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่ออุปกรณ์ชิ้นนั้นจะมีรูปดาวอยู่มุมล่างแบบนี้นะให้เรากดเข้าไปนะครับเลือกคำว่าเพิ่มพลังนั่นเองนะแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้ที่เรามีอยู่นะครับกดติ๊กติ๊กไปแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นหินที่เราใช้ในการอัปเกรดอยู่แล้วนะมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วกดเพิ่มพลังไปแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นดาวตีบวกเพิ่มแล้วก็เพิ่มค่า status ตรงนี้ให้เราได้ด้วยนะครับอันนี้ในส่วนของเรื่องอุปกรณ์และการพัฒนาตัวละครนะครับระบบถัดไปก็คือระบบเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาด้านล่างนี้นะพอกดเข้ามานะครับตัวเกมจะมีทั้งเนื้อเรื่องหลักนะครับเนื้อเรื่องสำหรับตัวละครแต่ละตัวละครนะแล้วก็เนื้อเรื่องกิลด์นะครับแล้วก็ระบบพิเศษต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะโดยที่เนื้อเรื่องพอเพื่อนๆกดเข้ามามันก็จะมีบทนำบทหนึ่งเข้าไปนะครับซอยเข้าไปเรื่อยๆนะส่วนเรากดเข้าไปแล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเลือกแบบนี้นะครับโดยที่เรากดดูเนื้อเรื่องนี้แล้วเราจะได้รับไอเทมตัวนี้ด้วยโดยที่เราจะได้รับอัญมณีตัวนี้อัญมณีตัวนี้เราก็จะต้องการใช้ในการที่เอามาสุ่มกาชาปองเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสุ่มให้เพื่อนๆดูเสร็จแล้วเรากดเลือกเข้าไปนะครับตัวเกมจะมีการให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับว่าแบบไม่มีเสียงหรือแบบมีเสียงนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกกันเอานะครับว่าจะโหลดแบบไหนนะโดยที่ถ้าเลือกแบบมีเสียงตัวเกมก็จะมีการพูดภาษาญี่ปุ่นให้เราฟังด้วยนะจากนั้นพอเราเลือกดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับตัวเกมก็จะพาเราเข้ามาแบบนี้เลย นะก็จะมีทั้งเป็นแบบการ์ตูนแบบนี้ด้วยนะครับ
うん。
แล้วก็แปลเป็นไทยแล้วด้วยนะคะ
ちゃー、出力の調整ミスったかな。
ไอ้ย่าปรับความแรงผิดเบอร์ไปแล้วนะ
馬車が吹っ飛んじゃったね。
รถม้ากระเด็นไปซะแล้วเห็นไหมก็ถือว่าแปลได้ออกมาแบบ
吹っ飛んじゃったねーじゃねえよ。
ลื่นๆนะครับให้เราน่าอ่านบ้านนายสิเห็นไหมครับนี่นายจะบ้าไปหรือไงนะรถม้าคันนี้มีแต่ธรรมดาเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคนนั่งซะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนกดอ่านไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้
ふざけんな。一般人も乗ってたんだぞ。
นะนี่ก็จะมี dialog เยอะแยะให้เราอ่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ
いやいや、無関係だと断定はできないでしょ。
จะเป็นการ์ตูนย่อมๆที่ให้เราอ่านนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากอ่านนะครับ ก็สามารถเลือกที่เมนูแล้วกดข้ามได้เลยนะ หรือไม่ก็จะกด auto ก็ได้นะ หรือจะกดบันทึกอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเรามาดูระบบ quest ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ quest นะครับ โดยที่ตัวเกมจะมีระบบค้นหา dungeon แล้วก็ Battle Arena นะครับ อันนี้จะเป็นการ Battle Arena นั่นเองนะ ส่วนไอ้ร่องรอยศักดิ์สิทธิ์นี่ยังไม่เปิดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเพิ่งจะเปิดให้เราได้ทดสอบนะครับ อาจจะยังมา patch ไม่เต็มนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือการ Battle ในแบบ clan นั่นเองหรือกิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ Princess Arena นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการ PVP หรือว่า Arena ในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกที ส่วนไอ้ตัวค้นหานี้นะครับ ก็เหมือน quest รายวันนั่นเองนะครับ
クエストを攻略すると
โดยที่
アイテムが手に入るんだって。
ตัวเกมจะให้เราได้ลงดันนั่นเองนะครับ
もらえるものはもらっておきましょう。
อันนี้จะมีการได้รับหลอด EXP นั่นเองนะครับ ในหน้านี้นะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเงินนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้ใช้ค่าเงินเป็นเม็ดสีเขียวตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกลงได้นะครับ ก็ไต่ลำดับขั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะปลดล็อกเห็นไหมครับ ปลดล็อกอีกทีก็คือ6-1นะ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ก็6-1ถึงจะปลดล็อกได้ ก็เก็บสะสมให้ครบ 3 ดาวนะครับ ก็จะได้รับไอเทมตัวนี้นะครับ ก็คืออัญมณีที่เอาไว้สุ่มกาชาปองนั่นเองนะ แล้วก็จะมีไอเทมต่างๆที่เรารับได้นะ แล้วก็ตั๋วข้ามก็สามารถรับได้จากตรงนี้ ก็อย่าลืมมาลงนะครับ ทุกวันนะ ก็จะมีระยะเวลาบอกเรานะครับ ลงได้อย่างน้อย2ครั้งนะครับ อันนี้ลงได้ 2 ครั้ง หน้านี้ก็ลงได้ 2 ครั้ง ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นระบบ dungeon นะครับ ก็จะคล้ายๆ dungeon หอคอยนะ ที่จะให้เราไต่หอคอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีสูงสุดคือ7ชั้นนั่นเองนะครับ เราสามารถกดรีกลับได้นะครับ ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะ อันนี้ผมถึงอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลองลงให้ดูนะครับ อันนี้ค่า CP รวมสำหรับ map นี้นะครับ ตัวเกมมีบอกนะครับ เราก็กดแบบนี้ไป แล้วก็เลือกนะครับฮีโร่ที่เราต้องการนะแบบนี้ โดยที่ตัวเกมนะครับตัว HP ของเราเนี่ยเหลือเท่าไหนก็จะเหลือแค่นั้นนะครับ ก็คือถ้าตายก็เหลือฮีโร่4ตัวก็คือ 4 ตัวเท่านั้นนะ ไม่สามารถเรียกเพิ่มมาได้นะครับ ก็คือพยายามเลือกฮีโร่แกร่งๆนะครับ แล้วก็ตะลุยไปให้ผ่านทีเดียวนะ อันนี้สำหรับคำแนะนำจากผมนะครับ นี้ก็ผ่านไปแล้ว ประมาณนี้ก็เลือดฮีโร่ก็จะไม่ถูกรีเด้งขึ้นมาให้เต็มนะ เหลือเท่าไหนก็เหลือเท่านั้น แล้วเราก็ได้รับไอเทมต่างๆ แบบนี้ มีชิ้นส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญที่เราสามารถใช้แลกในร้านค้าได้นะ เดี๋ยวพาไปแนะนำอีกที อันนี้เราไปลองตีบอสกันนะครับ โอ้โห บอสเลือด 60,000 นะครับ แล้วก็จะได้รับไอเทมต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็เลือกฮีโร่ไปนะครับ
絶対に守っていいのね。ブランディローズ。
จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ทุบไม่เข้านะครับ
外さないんで守ってみせる。甘えていいんだよ。私に任せて。みんなを癒して。
お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。や安らかに眠れ。
บอสจะตบแล้วนะครับ โอ้เกือบตายครับยังรอดอยู่
ムテライエイ。
แต่ตายไป2แล้วไม่น่าจะไหวนะเรียบร้อยก็แพ้บอสไปนะครับก็พยายามพัฒนาตัวละครสาวๆให้เก่งๆขึ้นแล้วกันนะถัดมาฟังก์ชันถัดไปนะก็คือระบบ
悪い運気が流れているようです。
Arena นั่นเองนะครับโดยตัวเกมนี้จะมีระบบ Arena ที่เราสามารถไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ให้เรา setting ปาร์ตี้นะครับพอเราตั้งค่าปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งการตั้งค่าปาร์ตี้ป้องกันด้วยนะเราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอาตัวไหนมาไว้ป้องกันเวลาที่เขากด PVP เรามาแบบนี้นะอันนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง PVP เจ้าตัวนี้นะครับ CP เขาอยู่ที่ 9,000 นะครับของเราอยู่ 9,400 ดูซิจะไหวไหมนะโดยเราสามารถท้าทายได้แค่ 5 รอบนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลารีเซ็ตแล้วเราก็สามารถกดรับไอเทมอะไรแบบนี้ได้นะครับก็จะเอาไว้ใช้แลกในร้านค้านะเดี๋ยวพาไปแนะนำอีกทีอันนี้เราลอง PVP กันก่อนนะก็เลือกฮีโร่ไปก็กดเริ่ม Battle แบบนี้
始めましょう。これでどう？
เราสามารถ auto ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะกดเองก็ได้นะ
痛い。
โอ้ย
どっち
reload ไม่ทันนะ
そこです。
โอ้น่าจะไหวอยู่นะครับ
壊していいのね。ブランディローズ。外さないんで、やろ。
เรียบร้อยอันนี้เราก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับเราก็จะได้แต้มนะครับ arena เห็นไหมครับแล้วก็ผ่าน quest ด้วย นี่แล้วก็ ranking สถิติเราก็สูงขึ้นประมาณนี้นะโดยที่ไอ้เจ้าเหรียญตัวนี้นะครับเราสามารถมาที่ร้านค้าตัวนี้ได้นะนี่จะมีเหรียญให้เราสะสมแล้วก็มาแลกไอเทมต่างๆจากตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ทั้งชิ้นส่วนตัวละครแล้วก็ไอเทมต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะส่วนไอ้
主様、旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
dungeon เมื่อสักครู่ที่เราไต่ไปแล้วไปตีบอสนะเราก็สามารถสะสมไอเหรียญสิงโตอันนี้ได้นะครับแล้วก็เอามาแลกนี่ชิ้นส่วนตัวละครพวกนี้ได้แล้วก็ไอเทมต่างๆพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ผลึกเทพธิดาไอตัวนี้นะครับเราเวลาเราสุ่มกาชาปองแล้วเราได้ตัวซ้ำนะเราจะได้ผลึกตัวนี้มาเราสามารถนำผลึกตัวนี้มาแลกชิ้นส่วนได้นะครับ1ชิ้นต่อ1ตัวละครนะครับแบบนี้เลยนะเราจะต้องใช้เป็นร้อยอยู่แล้วนะเราก็สะสมเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาอัพนะครับแล้วก็ยังมีร้านค้ากิลที่ยังไม่เปิดมาด้วยนะอาจจะต้องรออัปเดตหรือไม่ก็เราจะต้องดำเนิน
ここでは。
quest ไปสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะเปิดนะแล้วก็ยังมีระบบ arena อีกรูปแบบหนึ่งที่ยังไม่เปิดนะครับตัวนี้นะแล้วก็มีกิจกรรมเทศกาลเฉพาะนะครับต้องผ่าน 4-13 ก่อนนะถึงจะเปิดนะอันสุดท้ายนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนร้านทั่วไปนี้ก็จะเป็นการใช้เงินนะครับไอ้เงินไอ้เม็ดสีเขียวๆของเราเนี่ยที่มี 500,000 กว่าเนี่ยในการซื้อน้ำยา EXP นะครับหินที่เอาไว้ตีบวกอุปกรณ์นะครับจากหน้านี้ได้ด้วยฟังก์ชันต่อไปนะครับนั่นก็คือฟังก์ชัน Guild House นั่นเองนะครับอยู่ด้านล่างตัวนี้นะให้เพื่อนกดเข้ามานะครับพอเพื่อนกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นระบบบ้านนั่นเองนะครับโดยระบบบ้านนี้จะมี
こうして歩いていれば、
ผลดีต่อเราก็คือตัวเกมจะมีการสร้างไอเทมต่างๆให้เราแบบนี้นะครับเห็นไหมที่มันลอยๆอยู่อย่างนี้นะเราก็จะสามารถกดรับได้นะครับและเราก็ยังสามารถอัปเกรดให้มันได้ด้วยนะอย่างนี้นะเนี่ยกดไปที่โต๊ะนะครับแล้วเลือก
弟くんが声をかけてくれるはず。お茶を入れようと思うんだけど、他に飲みたい人はいるかな？
up level ให้มันแบบนี้นะครับก็จะมีระยะเวลานะครับแล้วเราก็ต้องเสีย เงินแบบนี้ไปนะ แล้วพอเราอัพไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องระยะเวลารออีก
戦いは得意じゃないけど、
แล้วเรากดรับไปแบบนี้ให้ครบ
お料理なら。
นะ ก็อย่าลืมเข้ามารับไอเทมจากหน้านี้ด้วยแล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่เราอัพ
この匂い。
เกรดไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ระยะเวลาในการสร้างไอเทมเนี่ยสั้นขึ้นนะ
近くにいるね。
เราก็จะสามารถรับไอเทมได้ถี่มากขึ้น
モデルは楽しいよ。
ก็จะเป็นระบบช่วยในการที่เราหา stamina หรือว่า
ファンの子みんな応援してくれるし。
ไอเทมต่างๆ อะไรจากหน้านี้ได้นะครับ เราก็ยังสามารถ modify ได้ต่างๆนะครับ
占ってほしい人は
ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเห็นไหมครับเก็บของอะไรพวกนี้นะครับ
いつでも言ってください。
อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาทดลองเล่นกันได้นะ อันนี้ระบบฟังก์ชันบ้านนะครับ อันนี้เห็นไหมมันอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็ดูข้อมูลได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมใช้เวลา 6 ชั่วโมงผลิตได้ stamina 28 อัน อะไรประมาณนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 112 นะครับ ก็คือพอครบ 6 ชั่วโมงมาได้ 28 พอครบอีก 6 ชั่วโมง ก็คือ 12 ชั่วโมงนั่นเองนะ ก็คือบวก 28 เข้าไปนะครับ สูงสุดก็จะตันอยู่แค่ 112 เท่านั้นนะ อันนี้ก็อย่าลืมเข้ามาอัพด้วยนะครับ และระบบสำคัญที่ตัวเกมยังมีมาให้นะครับ นั่นคือระบบ clan นั่นเองนะครับ โดยที่ระบบ clan หรือกิลจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เบื้องต้นพอมาถึงมันจะไม่มีกิลแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันจะไม่ใช่นะครับ เราสามารถสร้างกิลได้อันนี้ผมได้ทดลองสร้างขึ้นมานะ ก็ยังมีเพื่อนๆเข้ามาจอยกิลนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยที่เราสามารถกดส่งไอเทมได้นะครับ จากเพื่อนๆที่ขอเข้ามาแบบนี้เราก็สามารถกดบริจาคได้ถ้าเรามีนะ อันนี้นะก็จะต้องใช้ระยะเวลานะครับในการที่จะขอไอเทมนี้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีจำนวนการที่เราสามารถบริจาคเข้าไปได้ด้วยนะ ใครที่มีอยู่นะครับ ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ในกิลเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถคุยหรือว่าแชทกับเพื่อนๆได้มีสติกเกอร์เยอะแยะให้เลยเห็นไหมครับ นี่แบบนี้แล้วก็ลองขออุปกรณ์อะไรแบบนี้นะ เราต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหนเราก็กดเลือกไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่แบบนี้ ใครที่มีอยู่แล้วก็เอื้อเฟื้อให้แก่เพื่อนๆนะครับ คนอื่นนะ ถัดไปนั่นคือระบบภารกิจนั่นเองนะครับ ระบบภารกิจก็จะอยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนกดเข้าไปนะ มันก็จะมี quest ต่างๆ
特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。
ให้เราได้ทำนะครับ จะมีทั้งแบบรายวันทั่วไปแล้วก็ฉายานะครับ
頑張りましょう。
ไอตัวฉายานี่ก็คือประมาณที่แบบว่าเรามีตัวละครครบกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าได้ตัวละครที่มีชื่อตัวนี้นะครับ 3 ดาวเราก็จะได้รับพวกนี้ไปด้วยนะ ส่วน quest ทั่วไปก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็มี quest รายวันด้วยที่เราสามารถรับไอเทมได้จากตรงนี้กดรับหมดแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ระบบของขวัญนะครับ
君の体を調べているうちに
ก็คือกล่องของขวัญที่ตัวเกมได้แจกเข้ามานั่นเองนะครับ
君自身に興味が出てきたわ。
ตามระยะเวลาไม่ว่าจะตอนเที่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถกดรับได้จากตรงนี้เหมือนกัน นี่แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับนี่
主様、
อันนี้ที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับอันนี้
旅の準備を整えて、
เราก็สามารถ
より充実した冒険をいたしましょう。
ใช้ไอหินสีเขียวเนี่ยมาซื้อของจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ แลกหิน dungeon นะครับพวกนี้ arena อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ clan นะร้านค้า clan ที่ยังไม่เปิดด้วยนะครับ ส่วนระบบถัดมานะครับนั่นก็คือระบบเมนูนั่นเองนะก็คือการที่เราจะต้องการปิด cutscene เวลาที่ตัวเกมเราใช้ skill อะไรพวกนี้นะครับ ให้เพื่อนมาที่ตั้งค่านะ แล้วเลือก Battle ตัวนี้นะครับ กดปิดตัวนี้นะครับ ใครจะเปิดก็คือเปิดมันจะเอาไว้ดูนะ ก็ปิดไป หรือใครที่อยากจะประหยัดพลังงานเล่นในมือถือก็สามารถกด โหมดมาตรฐานตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยลดพลังงานในการใช้นะครับอันนี้โอเคครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มระบบกาชากันดีกว่านะครับ โดยที่ระบบกาชาภายในเกมนี้นะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ นั่นก็คือแบบแพลตินัมนั่นเองนะครับ แบบแพลตินัมจะเป็นการสุ่มหาตัวละครนั่นเองนะครับ ส่วน normal ตัวนี้จะเป็นการสุ่มหาอุปกรณ์นะครับ โดยที่เราจะสามารถกดสุ่มฟรีได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับ จะ reset ตอนตี 5แล้วก็ตอนเที่ยงนั่นเองนะ เราสามารถกดรับได้นะครับ 2 ครั้งนะในแต่ละวัน เดี๋ยวเราลองสุ่ม 10 ครั้งกันดูนะ ตอนนี้มีอยู่ 5,000 นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 3 รอบเท่านั้นนะ เพราะว่าขาดอีกนิดหน่อยนะ เพชรไม่พอนะครับ ก็จะมี cutscene น่ารักน่ารักแบบนี้นะ
おめでとうございます。
โดยที่ถ้าเราจะได้เกรดสี นี่เลยได้เลย พูดยังไม่จบได้เลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเราจะได้เป็น ชิ้นส่วนอัญมณีมาเมื่อสักครู่อันนี้ตัวละครที่เราได้มาใหม่นะ
お客さん、私に目をつけるとはお目が高い。今ならお安くしておく
นี่อันนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นได้ชิ้นส่วนผลึกเทพธิดาแบบนี้นะ ถ้าเราได้ตัวซ้ำนะ นี่แบบนี้ นี่ก็คือ 2 ดาวจะเป็นบัตรสีทองนะ ถ้าเป็น 3 ดาวจะเป็นสีสายลุ้งนะครับ นี่ ตัวสุดท้ายเลยนะ นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นสีลุ้งแบบนี้แหละ
お兄ちゃんに巡り会
โอ้ได้เป็นตัวนักธนูด้วย
え。私のことも
ลีโนะนะครับ
う置いていっちゃ嫌ですからね。
ก็ถือว่าเรทออกมาไม่แย่นะ เดี๋ยวเราลองเปิดอีกรอบดูนะครับ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห ขาว ขาว โอ้โห รอบนี้ขาวนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ได้3ดาวมาเพิ่มตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห ได้ตัวใหม่มาแค่ตัวเดียวนะ ส่วนหน้าหลักถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนตัวละครออกมานะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปผู้หญิงตัวนี้นะ แล้วก็เลือกติ๊กถูกเอานะครับ ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนออกมาโชว์นะ อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้นะ แล้วก็มีตัว3ดาวตัวนี้ใช่ไหมกดเสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี
弟くんをいじめるな。
ตัวละครแบบนี้ออกมาโชว์นะครับโดยที่ตัวที่เป็นเกรด 3 ดาวนะ
弓も上達しなくっちゃ。お兄ちゃんの前でかっこ悪いところ見せられないもん。
มันจะสามารถเปลี่ยน แบบนี้ได้นะครับแบบนี้
今度お兄ちゃんとつい
2ดาวจะไม่สามารถกดเปลี่ยนได้แบบนี้นะครับ
私の弓は百発百中。
อันนี้ใครอยากได้ตัวละครตัวไหนน่ารักน่ารักก็
これじゃ
สามารถปรับเปลี่ยนได้จากหน้านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆ ภายในเกม ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อาจจะต้องอดใจรอกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไอตัวที่ผมได้เล่นอยู่นี้นั่นก็คือเป็นคนที่ได้ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ลิงก์ในการดาวน์โหลดนะ ก็เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นั้นก็อดใจรอไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวเกมก็อาจจะเปิดเป็น OBT ให้เราเล่นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ